เอาละครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย เมื่อคืนนี้มันบ่ไหวครับผม มันบ่ไหว เลยมาตอนเช้าให้ครับ มาตอนเช้าให้ครับผม โอ้ ขอระบายกับไอ้ทอไอ้ฮานอยบ้าก่อนนะครับผม ฮานอยบ้านี่เฮาบ่เข้าเลยครับ หกหกเจ็ดเจ็ด ต่อให้ยังไงมันก็บ่เข้าครับ มันมาเบิ่นครับเฮาก็หลุดนะครับ ตัวเด่นเฮาเนาะ ตัวเด่นเฮามาเบิ่นก็หลุดครับ ยอมรับนะครับผมเนาะ ยอมรับความเป็นจริง สายลูดเข้าอยู่ครับ สายเจาะมันหลุดครับผม ก็คงจะถอดใจกันแล้วล่ะ แต่ก็สู้ๆต่อไปนะครับผม สู้ๆต่อไป มาลงให้เป็นแนวทางคือเก่าแล้วครับ เป็นเพียงแนวทางให้ เดี๋ยวนี้เฮาต้อง ช่วงนี้ต้องไว้เอาอะไร ไว้อะไรหน่อยฮานอยก่อนนะครับผม เบิ่งเบิ่งกันไปก่อนนะครับ กับฮานอยของเฮานี่ มาลงเพื่อเป็นแนวทางให้คือเก่าครับ วันอาทิตย์จะไม่มีล่าหุ้นเนาะ เราก็จะมีมาลงฮานอยให้เหมือนเดิมครับ ยังต้องการกำลังใจอยากให้อยู่ด้วยกันอยู่นะครับผม อยู่กันไปยาวๆครับ ช่วงนี้อาจจะต้องเบิ่งเบิ่งกันไปก่อนครับ นี่แหละครับดวงเนาะ ดวงมีขึ้นมีลง ช่วงเขานี่ก็ย่อมกับเขา แต่ว่าช่วงลดนี่มันกลับยาก กลับขึ้นฟื้น ฟื้นยากเหลือเกินครับ เข้าบ้างหลุดบ้าง ช่วงนี้ยังบ่นิ่งเลยครับ ค่อนข้างจะ อันนี้แน่เนาะ แต่ผู้ไทยเบิ่งครับผม มา วันอาทิตย์ครับ ฮานอย เนาะ เมื่อวานนี้ครับ ฮานอยพิเศษออก สี่สามห้า ล่างออก หนึ่งสอง ครับ หลุดครับผม เมื่อวานเราเห็นให้สายหลุดก็คือหกกับ ตัวเด่นหกกับเจ็ด แต่ฟันธงไปที่หกเนาะ สายหลุด ส่วนฮานอยปกติออก หนึ่งเจ็ดเจ็ด ครับ ล่างออก หกหก ครับ สายหลุดอาจจะเข่านะ แต่ว่าสายเจาะ เจ็ดเจ็ดหกหก มันก็บ่มาคู่กันเนาะส่วน วี ไอ พี ออก สี่แปดสาม ล่างออกหก ล่างออกสองห้าครับโอเคครับ สายลูดเข้าอย่างเดียวสายเจาะหลุดครับขอไว้อะไรหนึ่งนาทีครับผม นะ มา สำหรับฮานอยวันนี้ครับ สำหรับฮานอยมือนี้ สายลูด สายลูดครับ ฟันธงไปที่หก มันจะมาบ่ ลูดหกวิ่งหกฟันธงครับ หกจับคู่ครับตัวแดงครับตัวเน้น หกสอง หกห้า เน้นหกสองหกห้า จับคู่ครับ หกจับคู่หกหนึ่ง หกสาม หกหนึ่งหกสาม หก หกสองหกห้าหกหนึ่งหกสามลูดหก วิ่งหกฟันธงไปที่หกอีกแล้วครับ ไปต่อกันเลยครับ ตัวเด่นครับตัวเด่นมีสองตัวหกกับสองครับ สอง สอง จับคู่สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหนึ่ง สองสาม สองห้า ตัวเด่นสองตัว ต่อไปเลยครับ ตัวกันครับ ตัวกัน ห้าหนึ่ง ห้าสาม หนึ่งสามครับ ห้าหนึ่ง ห้าสาม หนึ่งสามครับ โอเคครับผม กับแนวทาง ช่วงนี้กะ มันก็ยังบอปานใดเนาะ ก็คือว่าดูดูกันไปก่อนนะครับผมเนาะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับผม เลขหลุดเฮาก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผม มา วันนี้เมื่อไหร่มันจะเป็นวันของเราเนาะ เอาขึ้นนะครับ วันเอาขึ้นเนาะ สายรูดก็ขอให้เข้าบนล่างนะครับผม สายเจาะก็ขอให้เข้าบนล่างนั่นแหละครับผม เพื่อว่าเอาขึ้นนะครับ หลังจากที่อาจจะ เจ็บกันไปแล้ว มาสามตัวครับ หนึ่งหกสอง สามหกสอง หกหกห้า สามหกห้า โอเคครับผม มัก ก็ ดูกันไปเป็นแนวทางก็ได้เด้อครับ ต้องไหวอะไรกับฮานอยนะช่วงนี้ เขาลุดลุดเข่าเข่า <laughs> ลุดลุด นะ กำลังใจนะครับผมนะยังอยากให้อยู่ด้วยกันไปอยู่อาจจะ ช่วงนี้ต้องไหวอะไรสักหน่อยนึง เบิ่งกันเป็นแนวทางอีกต่อไปครับ พยายามให้จับให้มันเข่ามันก็หลุดเป็นแบบนี้แล้วครับผมฮานอยเฮา มาเดี๋ยวจากลากันไปกับคลิปนี้ครับผม จากลากันไป สำหรับวันอาทิตย์ก็ขอให้มีความสุขนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆปังๆกันด้วยนะครับผม